คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ บางคันก็อาจจะไม่ได้รีวิวนะครับ บางทีก็รีบส่งให้ลูกค้าเอาไปใช้งาน คัน CK2 วันนั้นก็ส่งลูกค้าไปแล้วลูกค้ามาเอากลางคืนนะครับ ผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับ อาจจะรีวิวแค่ช่วงตอนรื้อฝาสูบหรือประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนั้นนะคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อาการคันนี้ที่ลูกค้ามา ก็รอบสวิงนะครับ ตีขึ้นตีลงตีขึ้นตีลงนะครับคันนี้ก็ไล่เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอบนิ่งนะครับ รอบนิ่งมากแล้ว อันนี้มาสตาร์ทดู นะครับ รอบนิ่งมากนี่คุณดูเอานะครับ แต่วัดรอบอาจจะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้คอมแอร์ทำนะครับ อันนี้คือ รอบเครื่องยนต์ นะครับ อาจจะกระดุกกระดิกนี่คือ เลข ไมล์มันไม่ดีนะครับ วัดรอบมันไม่ดี วัดรอบมันไม่ค่อยดีนะครับคันนี้ถือว่านิ่งมากนะครับ ผม นิ่งละไม่มีตีขึ้นตีลงอย่างเมื่อก่อนแล้วนะครับ ของคันนี้ ฟังเสียงปลายท่อนะครับ ปลายท่อก็นุ่มๆเลย นะครับ เสียงปลายท่อก็นุ่มๆเลยนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แก้ เรื่องรอบเดินเบานะครับ แก้อาการเรื่องรอบเดินเบานะครับ ก็ฟังเสียงเครื่องเอา นะครับ อันนี้เปิดแอร์อยู่ นะครับ ปัญหาเรื่องรอบเดินเบาก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีจานจ่ายนะครับ ที่ผมแก้ไขให้นะจานจ่ายพร้อมปลั๊ก พร้อมสายหัวเทียนนะครับ แล้วก็แก้ไขเรื่องรอบเดินเบา นะครับใต้ลิ้นปีกผีเสื้อก็แก้ไขตรวจเช็คให้นะครับ ครั้งแรกเขา ติดตั้ง vacuum มานะครับ ผมปลดทิ้งแล้ว ผมใช้ระบบเดิมเพราะว่าผมได้ตรวจเช็คแล้วว่ามอเตอร์เดินเบาไม่เสียกล่องไม่เสียนะครับ ก็เลยใช้ระบบเดิมนะครับบนระบบเดิมถ้ามันดีก็อยากให้ใช้เดิมๆนะครับ ถ้ามันเป็นชุดเฟืองของ e-car แนะนำให้ยกเลิกได้ แต่ระบบของหัวจรวดอะแนะนำให้ใช้ระบบเดิมก็ดีที่สุดกว่านะครับ แต่ระบบเดิมของ e-car แนะนำยกเลิกได้นะครับ แต่เป็นของ หัวจรวดหรือเป็นรถ new cedia อะไรต่างๆ ก็ <coughs> หรือท้ายเบนซ์เนี่ย แนะนำให้เป็นระบบเดิมนะครับผม อันนี้พวกกล่องผมก็ออกมาดูแล้วนะว่าสภาพกล่องเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็รื้อตรวจเช็คดูแล้วก็ปกติดี นะครับผม ฟังเสียงเครื่องเอาก็รู้นะครับ ว่าเครื่องมันนิ่มมาก ไม่มีตีขึ้นตีลงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองปิดแอร์เอาให้ดูนะครับ ปิดแอร์ให้ดู นะครับ ว่ารอบมันตีขึ้นตีลงอย่างเมื่อก่อนไหมนะครับ ครั้งแรกมาโอ้โห ตีขึ้นตีลงฟาดขึ้นฟาดลงขณะเดินเบานะขณะขับขี่มันก็จะลื่นดีเหมือนกัน ลื่นขับก็รถลูกค้าเขาขับมาได้ แต่รอบเครื่องก็ฟาดขึ้นฟาดลงฟาดขึ้นฟาดลง นี่คุณดูรอบเครื่องเอานะครับขณะ ปิดแอร์นะครับ ขณะเดินเบา นะครับ เปิดนะครับ อันนี้รอบมันชดเชยอยู่นะแต่ปัญหาคือไอ้วัดรอบมันเสียเอาง่ายๆนะครับวัดรอบมันเสียไอ้เข็มมันเลยไม่ตรงมันเลยดุกดิกดุกดิกนะครับผม วัดรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของคันนี้อันนี้คอมแอร์ตัดมาแล้วนะครับ รอบก็นิ่งๆเลยนะครับมารีวิวกันให้ดูก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ อาการเดียวนะครับอาการปัญหาเรื่องรอบเดินเบา หรือเรื่องระบบไฟไม่เสถียรนู่นนี่นั่นนะครับผม regulate ลูกค้าเขาเคยติดตั้งมาแล้วนะครับเขาเคยติดตั้งมาแล้ว แต่ปัญหารอบสวิงตีขึ้นตีลง นะครับรอบไม่นิ่งเอาว่างั้นนะครับอันนี้ทำให้นิ่งแล้วนะครับปัญหาคือรอบไม่นิ่งอย่างเดียวเลยของคันนี้ ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลูกค้ามารับรถนะครับก็ดูกัน step ประมาณนี้นะครับ อันนี้แคมคู่นะครับเครื่อง 4G15 แคมคู่อันนี้คอมแอร์ทำนะครับ คอมแอร์ทำ เครื่อง 4G15 แคมคู่นะครับ ชุดสายไฟของ CK2 นะครับ หรือแคมเดี่ยวนะครับชุดสายไฟนะพร้อมกล่องนะครับแต่เครื่องเป็นแคมคู่นะครับเอาชุดสายไฟมาใส่กันได้นะครับ ชุดสายไฟมาใส่กันได้เหมือนกันเลยครับชุดสายไฟแมปเมิบนี่นะครับแคมคู่แมปนะครับ แคมคู่นะครับ อันนี้แคมคู่แต่ชุดสายไฟแคมเดี่ยวหรือชุดสายไฟ CK2 หรือกล่อง CK2 ทั้งนั้นเลยนะครับผมผิดแค่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับอย่างอื่นระบบสายไฟ เหมือนกับของ CK2 เลยนะครับท้ายเบนซ์นะครับเครื่อง 4G15 นะครับคอมแอร์ตัดมาแล้วนะครับฟังเสียงพัดลมเอา นะครับช่วงที่เดินเบามันก็จะได้ประมาณนี้นะครับแคมคู่นะครับถ้าวาล์วไฮดรอลิกไม่ค่อยดีมันจะได้ยินเสียงวาล์วดังแรกๆๆๆๆนะครับขณะเดินเบานะ ถ้ารถสมบูรณ์นะครับรอบเดินเบาดีคุณจะได้ยินเสียงวาล์วนิดๆด้วยนะครับขณะเดินเบานะครับแรกๆบางช่วงก็หายไปบางช่วงก็ได้ยินอะไรประมาณนี้นั่นคือวาล์วไฮดรอลิกหรือน้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับคันนี้น้ำมันเครื่องดำมากนะของคันนี้ดูเอานะครับดำปีเลยน้ำมันเครื่องของคันนี้นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วก็อีกอย่างนึงลูกค้าบอกว่าไม่รถไม่ค่อยได้ใช้รถไม่ค่อยได้ใช้นั่นแหละตัวดีเลยนะครับน้ำมันเครื่องมันก็ สึกหรอ หรือหมดสภาพของมันตามเวลาตามอายุที่มันโดนอากาศนู่นนี่นั่นนะครับสักปีนึงหรือ6 เดือนเนี่ยคุณก็ถ่ายทิ้งบ้างนะรถที่ไม่ค่อยได้ใช้นะโอ้โหน้ำมันเครื่องแม่งดำปีเลยนะของคันนี้ เนี่ยวาล์วไฮดรอลิกเดี๋ยวตัวมันจะตายกดไม่ลงแล้วมันจะมีเสียงดังนะครับพวกวาล์วไฮดรอลิกเนี่ยพวกแคมคู่เนี่ย อันนี้คอมแอร์ตัดแล้วแอร์เขาเย็นมากโอเคครับคันนี้ขอจบรีวิวไว้ประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงเครื่องเอาก็รู้นะละครั้งแรกมาฟาดขึ้นฟาดลงฟาดขึ้นฟาดลง ไปยังไงก็ไปหลายที่แล้วเอาง่ายนะครับไปหลายที่แล้วก็แก้กันไม่จบ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคันนี้ก็ตัดพวกชุดสายไฟออก นะครับโอเคครับ ตัดพวกชุดสายไฟ อื่นๆออกให้ลูกค้าแล้วก็ไล่ระบบไฟนะครับโอเค ขอจบรีวิวไว้ประมาณนี้ ให้ดูกันนะครับ ว่างานมันจบแล้วฟังเสียงเครื่องเอานะครับครั้งแรกจะจูนรอบได้อย่างนี้ไม่ได้เลยนะฟาดขึ้นฟาดลงฟาดขึ้นฟาดลง โอเคครับ